เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับช่อง PANG TV นะครับวันนี้อยู่ใน map Anime Vanguard เกม Roblox นะครับวันนี้ทาง Anime Vanguard เขาก็ได้ปล่อย trailer อัปเดต 5 มาแล้วนะครับ เราไปรับชมกันได้เลยไปครับเดี๋ยวนะครับลืมบอกอีกอย่างนึงตอนนี้ช่องของผม ใกล้จะ 1,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ ผมก็จะมีกิจกรรมตอน 1,000 ผู้ติดตามมาแจกนะครับก็จะเป็น VIP 3 รางวัลนะครับก็จะเป็นสุ่มวงล้อนะครับ3รางวัลครับครบ 1,000 ผู้ติดตามเมื่อไหร่ปุ๊บ ผมอาจจะ มีวันนึงผมอาจจะขึ้นไลฟ์เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมเพื่อให้คนดูมาร่วมกิจกรรมกันด้วยครับก็ต้องรอดูนะครับก็ขออย่างเดียวครับขอ ให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อกำลังใจให้ผมให้ครบ 1,000 ผู้ติดตามเร็วๆนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนเป็น donate หรืออะไรมาได้ก็ผมจะเพิ่มรางวัลให้ครับถ้าสนับสนุนมาเยอะหน่อยก็จะบวก Battle Pass ไปด้วยคือของอัปเดต 5 ก็รอติดตามกันได้ครับถ้า ไม่มีใครสนับสนุนเพิ่มเท่าไหร่ก็ผมอาจจะเป็น VIP 3 รางวัลครับสุ่มวงล้อนะครับอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับตอน 1,000 ผู้ติดตามนะครับครบ 1,000 ผู้ติดตามนะครับ งั้นเราก็ไปรับชม trailer ของ Anime Vanguard กันเลยครับไป เอาละครับ map ดราก้อนบอล ศึกประลองสนามศึกประลองพลัง โกคูนะครับตัวนี้ มีโกคูเบจิต้านะคนดู ว่าเท่ไหมมันก็เท่เลยนะครับอันนี้โกฮัง ซาตานกับจอมันบูผมก็อึ้งนะ ซาตานกับจอมันบูตอนแรกผมเห็นแค่จอมันบูคิดว่าซาตานจะไม่มาด้วย มาจินบูนะคนดู ร่างมาจินบูเนี่ยน่าจะเป็นร่างสุดท้าย ก็คือหลายร่างแล้วมั้งครับเป็นอัพขั้นไปก็เปลี่ยนร่างหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็ยังงงอยู่นะครับว่าอัพขั้นไปเปลี่ยนร่างหรือว่า ไม่ได้อัพขั้นแล้วมี6ตัวเลยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับวางได้6ตัวอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องมารอดู โคตรเท่อะ ตรงปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเนี่ย AOE โคตรชอบเลย ขอร้องละตัว AOE มาเยอะๆอุ้ยอันนี้ ซุปเปอร์ไซยาร่างสามครับ ถ้าพูดผิดหรือเนื้อหาผิดอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะ เพราะผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วครับพวกดราก้อนบอล อันนี้เบจิต้ายายายาปุ๊บปุ๊บโกฮังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยากให้มันเป็นแสงสีอื่นนะอยากให้เป็นแสงสีฟ้าอยู่อะตอนเตะสีฟ้าเข้มกว่านี้ไม่ก็สีน้ำเงินไปเลย ตูม ต่อมาก็จะเป็น ฟิวชั่น เป็นซูเปอร์เบจิโต้นะครับยาว damage บวก140นะครับคนดู ชิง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  ปุ๊บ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 เนี่ยโคตรชอบท่าเนี้ย ขอเป็นวงกว้างได้ไหม ซาตานกับจอมันบูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ combo กันครับ Rider Kick ได้เป็นอัปตันแล้วคราวนี้ก็น่าจะเป็นของอีกเรื่องนะ น่าจะเข้า2เรื่องแต่ผมไม่รู้ชื่อเรื่องนะฮะ ตัวแรกที่จะมาคือตัวอะไรกัน โอ้ย กระจกแตกเลยจังหวะนี้ คือ เวอร์จิลนั่นเอง โคตรเท่อะคนดูชงชิงชงชิงชงชิงปุ๊บปุ๊บน่าจะฟันนานนะ น่าจะ8วิขึ้นได้ความคิดผมนะครับไอ้ท่าเมื่อกี้ จะชอบท่านี้มากเลย ถ้าเป็นไปได้อยากได้ร่างชายนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ มีมอไซค์ของเรื่องเวอร์จิลด้วย โคตรเท่ มอไซค์ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมจะขึ้นรูปไว้ฝั่งขวาแล้วกันรูปมอไซค์ เดี๋ยวผมก็เอาลงแล้วนะ อันนี้ก็เป็น พืช vs เอ้ยพืชปะทะซอมบี้ครับ The Anime Vanguard ก็เราไปย้อนดูกันตั้งแต่ตอนนี้ ตัวแรกก็จะเป็นโกคูนะครับ damage เพิ่ม 1% ไม่แน่ใจว่าทุกๆ wave หรือว่า มันเพิ่มทีหนึ่งเองผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็น เบจิต้านะครับ อันนี้ไม่มี damage เพิ่มอะไรเท่าไหร่ครับ อันนี้จะเป็นโกฮัง ก็3ตัวแล้วครับของดราก้อนบอลตัวที่4จะเป็น ซาตานนะครับ รวมตัวที่5ด้วยก็จะเป็นจอมมันบู ก็คือ มาจินบูครับ ไปตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ แต่ละร่าง แต่ละร่างมันมั้งเนี่ย ฮึบ อยู่ไหนเนาะ ตัวแรกตัว2 3 4 5 6พอดีแหละครับ ครบแหละ ท่านะครับแต่ละท่า อันนี้ก็จะเป็น โกคูเหมือนเดิมครับ แต่อัปเกรดก็น่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าร่าง3เบจิต้า นี่จะเป็นโกฮัง Ultimate โกฮังนะฮะ ร่างของ Ultimate โกฮัง ใช่ไหมวะที่มันปล่อย อันนี้ฟิวชั่นจะเป็น ซุปเปอร์เบจิโต้นะครับยา โคตรเท่ บวก damage 140% นะเมื่อกี้ที่ผมเห็นแบบ อันนี้ก็จะลบพอโจมตีเสร็จปุ๊บลบ damage โจมตีไป 80% บวกระยะ 20% ลด cooldown 20% นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นซาตาน มาต่อไปก็จะเป็นดันเต้ ไม่ใช่ดันเต้ดิขออภัยด้วยครับไม่ใช่ดันเต้เป็นเวอร์จิลก่อน เวอร์จิลก่อนค่อยดันเต้ ดันเต้นี่เอ๊ะผมเลื่อนให้ถึงดันเต้อันนี้คือดันเต้นะครับ มา2ตัวนะ จากเรื่องนี้ โคตรเท่เลยอะ น่าจะ AOE ด้วยละมั้ง อันนี้ก็หมดแล้วครับปิดท้ายด้วยพืชปะทะซอมบี้ เป็นไงบ้างครับ trailer ใหม่ผมก็ว่าใช้ได้เลยนะครับเรารอดูกันดีกว่าว่ายังไงเกี่ยวกับอัปเดตนี้ ถ้า ไม่ใช่อัปเดตก็น่าจะวันจันทร์นะครับของเราก็น่าจะอัปเดตตอนวันอาทิตย์ตอนตี 4ก็คือมันน่าจะเป็นของวันจันทร์แล้วน่าจะประมาณนั้นนะถ้าผมเดา ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคนดู ถ้าชื่นชอบ คลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับผู้ติดตามครบ 1,000 ผู้ติดตามเมื่อไหร่ สุ่มแจก VIP 3 รางวัลนะครับมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ ครบ 1,000 ผู้ติดตามนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเร็วๆนะครับก็ใกล้ 1,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ ช่วยด้วยนะครับฝากด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย